ใช้งานปกตินะครับ ก็เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ เครื่องจะทำงาน ก็รอจน ลมเต็มถังครับ แล้วปั๊มมัน จะปิดอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ เวลาปิด ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาลงนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องเอาลงต้องไปยกสวิตช์ auto switch นะครับ ตรงคันโยกนะครับ ตามที่วิดีโอ ครั้งก่อนนะครับ ชุดก่อน อย่างนี้ก็ปล่อยปกติเลยครับ จนกว่าลมจะเต็มแล้วเครื่องจะ ตัดอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูว่า มันจะตัดอัตโนมัติยังไงนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับสังเกตดูเกจวัดลมนะครับใกล้จะเต็มถังแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูมันจะตัดอัตโนมัตินะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บ ถังลมจะโบลมทิ้งครับที่ค้างท่อนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับ รอการใช้ครั้งต่อไปนะครับ ปล่อยลมทิ้งนะครับ ครับปล่อย เครื่องทำงานปกติครับ ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ครับ